ต่อน,นี้ไป <c oughs> ขอบรรดาท่านพระบิดาสมณีทัยย้งหลายและญาติโยมบาสกกุมบาสีกาฟังกฎข้องกรรมเรื่องนรกกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็จะพูดเรื่องเอเวจีมหานรกอีกเพราะว่านรกคุ้มอื่นก็หาตัวอย่างยากเหลือเกิน เพราะว่าตามพระบาลีท่านไม่มีมาถ้าผมจะทำอะไรนอกเหนือพระบาลีไปก็จะกลายเป็นเทวทัตเพราะว่ากลายเป็นปคุณอากตัญญูไม่รู้คุณพระอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผมก็ไม่อยากจะไปอยู่อเวจีเช่นท่านช่น,ชนท่านพะกกระเทวทัตกโกกาดิกะเพราะนั้นว่าจะมีอะไรก็ตามก็ขอยึดพระบาลีไว้ก่อน วันนี้ขอนำเรื่องที่องค์สมเด็จพระจินวรทรงตัดไว้ในพระบาลีก็เรื่องเก่าคือปลาชื่อว่ากะปีละความจริงเล่าไว้แล้วในที่อื่นแต่าว่าที่นี่เป็นไตรภูมิเราก็ต้องนำมาคุยกันไว้ เพราะว่าจะได้ทราบว่าบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าจะขึ้นสวรรค์สัุุกองค์หรือว่าจะไปพรหมโลกกันหมดแต่ส่วนใหญ่จริงๆถ้าไม่ได้ไปสวรรค์กันไม่ได้ไปพรหมแล้วไม่ได้ไปนิพพานจิตใจของท่านที่ประพฤติเลวนั้นก็ไปเอเวจีมหานรกเป็นส่วนใหญ่ <c oughs> เนึ่งมีในความท่านยะทราบได้ตามจริยาของท่านกัปปิละที่เคยฟังกันมาแล้วแต่ว่าน,นี้เรืร่องไตรภูมิก็ต้องมาเล่าให้สู่กันฟังความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสมเด็จประ,มมท,ท,ระรปทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารเรื่องนี้ตอนนี้ชัดผมเอาพระบาลีมาอ่านเลย คราวก่อนล่อกันปนเปี้ยนปนเปี้ยน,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 นไม่รู้ว่าที่ไหนกันแน่ไม่ทราบว่าพระราชาชื่อว่าอะไรคิดว่าพระเจ้าพิมีสารบ้างหรือว่าคิดว่าพระเจ้าประเนสนาธิโกศลบ้าง <c oughs> อยู่ในประเทศตะวันมาหาวิหารทรงปราลบราชื่อว่ากัปปิละจึงได้ทรงแตังพระธรรมเทศนาว่า มนุสสัตว์ชั้นสัเป็นตน้นความเรื่องนี้โดยย่อมีว่ามีนาดีตการมีท่านผู้เป็นพี่น้องสองคนดีกันเกิดในสมัยที่องค์สมเด็จพระพิิธมารมานสารันดาสัสสมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระน,นามว่าพระพุทธกสพปร,รินิพพานแล้ว สองพี่น้องมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาออกอุปสมบทบรรพิาในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับบรรดาท่านทั้งหลายที่บทในเวลานี้ <c oughs> แต่ได้ว่าทั้งสองพี่น้องนั้นคนที่ชื่อว่าโสธนะคนน้องชื่อว่ากบิละส่ว <c oughs> นบรดาชื่อว่านางสาธนี น้องสาวชื่อว่าตาปันนาปรากฏว่าเมื่อพี่น้องสองคนบวชแล้วมารดากับน้องสาวก็ตามบทเป็นพิสุนีด้วยครั้นทั้สองพี่น้องบวชแล้วต่างก็ศึกษาปฏิบัติอยู่ในสำนักของพระอุปชาพอเราในความย่อวันหนึ่งท่านแนงสองก็ถามพระอุปชาว่า ธุระคือกิจที่ต้องพึงทําในพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างท่านมุพระชาก็ชี้แจงให้ทราบว่ากิจในพระพุทธศาสนานี่มีอยู่สองอย่างคือคันธาธุระอย่างหนึ่งและวิปัสนาธุระอย่างหนึ่ง <c oughs> สำหรับคันธาธุระก็ได้กิจได้กิจการงานคือหนึ่งการศึกษาหาความรู้ ในเรื่องของพระศาสนาคือในพระธรรมวินัยแล้วก็ทํากิจกายงานเป็นภาระธุระที่กิจในระหว่างของสงฆ์มีอยู่ก็ทําการงานนั้นอย่างนี้เรียกว่าคันาธาระ <c oughs> ก็เป็นอาเมีอยนิสง์ใหญ่แต่วิธุระอีกอย่างหนึ่งก็คือวิปัสสนาธุระ ได้เ,เกินได้ก่การเจริญสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสให้เป็นสมุทเฉดทะรบหารเพื่อความพ้นทุกข์เมื่อท่านโสทนะได้ฟังพเทวะชากล่าวอย่างนั้นก็ขอกราบเรียนว่ากระผมไม่นคนมีอายุมากแก่แล้วขอรับ ขอศึกษาในด้านวิปัฒนาธุระพระอุปชาก็ใจดีสอนตั้งแต่ต้นยันอรตัตผลความจริงก็สอนไม่ยากรู้จักวิธีทาำจิตให้สงบสุขจากนิวรณ์ห้าประการตามสมควรแล้วก็พิจารณาอริยสัตจขั้นห้าเป็นสำคัญ ในเมื่อจิตใจไม่มีความอะไรในกันหา้าก็ชื่อว่าเป็นอรหัตผลจบกันสำหรับน้องชายชื่อว่ากปิละคิดว่าตัวยังหนุ่มขอศึกษาในด้านคันธุระเมื่อท่านศึกษามาไม่ช้าทั้งสองคนศึกษาต่างกันท่านโสทนะศึกษาในด้านวิปัสสนาธุระก็ไปอยู่ในป่า ไม่ช้าก็ได้สำเร็จอาราหัตผลสำหรับท่านกปิละพิกุน้องชายก็ศึกษาในด้านคันธ,ธุระคือวิชาการในพุทธศาสนาไม่ใช้ก็จบพระไตรปิฎกเป็นอันว่าทั้งสองพี่น้องต่างคนต่างจบคนหนึ่งจบด้วยความบริสุทธิ์แต่ถ้าว่าอีกคนหนึ่ง จบโดยนในฐาน,นะเป็นเสียกระดาษแต่ความจริงเสียกระดาษนี่ก็มีประโยชน์ถ้าจบเสียกระดาษและปฏิบัติให้เกิดมรรคผลอันนี้มีประโยชน์มากเพื่อทดว่าไม่ใช่อย่างนั้นท่านกปิละเมื่อเรียนจบพระไตรปิฎกแล้วคนทั้งหลายพระทั้งหลายก็สรรเสริญเย,ยนยอ ว่าท่านเป็นผูร้รู้ท่านเป็นผู้มีความฉลาดในการประพฤติในในการในคำสอนคือในคำภีต่างๆก็มีลูกน้องมากมีลูกศิษย์ลูกหามากต่อมาลาบสการะก็เกิดเมื่อลาบสการะเกิดก็มีการเมาในลาบสการะนี่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าลาบย่อมทำต้องฆ่าคนเลว คือลาบเสกาละนี่เป็นฆ่าคนเลวคนเลวเมื่อเกิดลาบเสการะขึ้นมาก็มีความเมาในลาบเป็นแล้วก็เมื่อมีลูกศิษย์ลูกหามากมีคนยกย่องสรรเสริญมากเมื่อเป็นอย่างนั้นปรายกฏว่าไม่ช้าท่านกปีิละก็เมามันก็ทำในสิ่งที่ไม่สมควร คือที่พระวินัยทรงห้ามเธอก็ทำสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว่าควรอย่าทำเธอก็ไม่ทำคัดค้านเรียกว่าคัดค้านพระธรรมวินยัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรดาพระสงฆ์นั่นหลายที่มีความรู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบเตือนเธอเธอก็ไม่ยอมรับฟังกล <c oughs> ับอ้างแอบ อ้างกล่าวว่าพวกท่านไม่มีความรู้จะมาพูดอะไรท่านเหมือนกับคนที่มีมือเปล่าหาความรู้อะไรไม่ได้เป็นคนโง่คนเง่าประเภทนี้จะมาพูดผมไม่ยอมรับฟังเมื่อพระทั้งหลายทนไม่ไหวก็ไปบอกท่านโสทนะที่อยู่ในป่าท่านโสทนะก็มาตักเตือนน้องชายน้องชายก็ทน,นงตนแบบนั้น รู้ว่าได้รับการสรนเสริญเย็นยอจากชาวบ้านและบรรดาพระที่ไม่รู้อะไรเป็นลูกน้องมากขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระอาหารหันต์ไม่ฟังคำตักเตือนด้วยแล้วก็แล้วก็ขับไล่บอกว่าลงพี่นีมนต์ไปป่าเถอะเป็นพระแก่มววเข้ามาแล้วก็โง่เง่าง้มงะไม่เคยศึกษาพระปริยัติธรรม ได้แต่ไปนั่งหลับตาอยู่ในป่าไม่มีความรู้อะไรจงออกไปซะจากที่นี้จะมาจะมาสอนผมนะผมรู้ดีกว่าท่านเป็นอันว่าเมื่อท่านโสธนะได้รับความคำปรามาสจากน้องชายอย่างนั้นท่านก็กล่าวว่าคุณความรู้ของคุณนี่มีประโยชน์มาก ถ้าหากว่าจะนำความรู้เข้าไปเป็นเครื่องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นการสืบอายุของพุทธศาสนาแต่ว่าคุณที่ถ้ามีความรู้อย่างนี้ถ้าปฏิบัติเลวสามจะกลายเป็นทำลายพระศาสนาให้พินาศไปท่านก็วิละฟังพี่ชายก็โกรธใหญ่ขับไล่พี่ชายไม่ยอมรับฟัง ท่านโสทนะก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ควรจะรู้กรรมของคุณในเมื่อวาระนั้นมาถึงท่านก็กลับเข้าป่าแล้วก็ไม่มาตักเตือนจะเตือนเขายัางไงละ่ะคนที่ลงโง่เมามันไม่ได้ลาบเสการะเมามันไม่ได้คำยันยืนแง่ย่ย,ยสันเริญเยินยอแบบนี้เรียกว่าชื่อว่าเป็นคนตามบอดเสียแล้ว ต่อมาภายในไม่ช้าก็ปรากฏวายุการผ่านไปคนทั้งหลายต่างคนก็ต่างตายท่านโสธนะพี่ชายนิตายแล้วก็ไปสูป่พระนิพพานผมว่าตายนะ,ะเพระชาบ้านเขาว่าตายกันท่านมรณะภาพไปแล้วท่นานก็สู่พระนิไปสู่พรนิพพานสําหรับท่านกบิละพิโกก็ดี นางสาธนีผู้เป็นมารดาคนดีซึ่งเป็นพิษุณีเหมือนกันนางตาบรรนายคนดีซึ่งเป็นน้องสาวสมัยที่พระท่านหลายท่านตักเตือนว่ากล่าวลูกชายและพี่ชายนางพิษุณีทั้งสองก็พากันโกรธด่ดาว่าบรรดาพิสุสงฆ์ท่านหลายเหล่านั้นช่วยกันดา่าท่านกบิละก็ดา่าด่าพระอื่น นางสาธนีกตาบณาก็ช่วยลูกชายช่วยพี่ชายดา่าอานิสงส์แห่งการด่าเพราะการระแวงสงสัยว่าคนอื่นเห็นว่าพระอื่นอิจฉาที่ศยาตน <c oughs> นี่มิสัยคนเลวเขาเป็นอย่างนั้นมิสัยคนเลวในย่อมสงสัยว่าคนอื่นเขาจะเลวตามเหมือนตน อาศัยที่มีจิตเป็นอโุษลพระอื่นให้คำตักเตือนแนะนำยับยั้งก็โกรธหาว่าพระท่างหลายแล้วนั้นอิฉายนิสยาทั้งนี้ก็เพราะว่าเราะเห็น่ว่าพระพีชายหรือว่าพระลูกชายมีลาภสการะมากมีคนเคารพนับถือมากจึงพากันอิฉายนิสยาอย่างนี้้าเรียกว่าเป็นทัศนะของคนเลวคนเราถ้าลงเลวแล้วก็คิดว่าคนอื่นเขาจะเลวตามด้วย ช่วยกระพือความเร็วให้มากขึ้นเดิมแหบบน้าของกินเลสเมื่อต่างคนต่างตายก็ลงไปสู่เอเวจีมหานรกด้วยกันทั้งสามคนนี่บรรดาท่านทั้งหลายแต่ว่าพระของเราส่วนใหญ่เป็นพระดี <c oughs> แต่ก็อย่าลืมนะจงพากันรักษาความดีเหมือนเกลือไว้เหมือมนเกลือรักษาความเค็ม ถ้าดีแล้วก็อย่าให้ดีแตกอย่าเมาในลาบอย่าเมาในเสริญอย่าที่จะสงสัยว่าใครเขาจะนินทาเราอย่าสงสัยว่าใครเขาจะแกล้งเราถ้าเราดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเขาว่าเขานินทาเขาแกล้งถ้าถ้ากำลังใจของเราเลวแล้วก็บางทีเขาม่าจะนินทาว่ารายดอกไอ้แบบหัวส้ำหลังว่ะ เขาเรียกว่าแบบวัวสันหลังว่ะไทยเขาจะคุยกันที่ไหนเขาจะเขาจะคุยอะไรกันก็ตามเขาจะปรารบถึงใครก็ตามก็คิดว่าว่าตัวอยู่เสมอเช่นเดียวกับสองหญิงแล้วท่านกับปิละเมื่อคนพระท่านมาปรารบว่าจงปฏิบัติความดีแต่ท่านก็ไม่ทำอย่างนั้นกลับหาว่าเขาอิจฉาทิษยา ถ้าเห็นว่าตนมีลาภมากมีคนนับถือมากรพระหาว่าพระดีดีฉาย,ส,ยาสัญญาสีอีกผลอย่างนี้ผมว่าคงไม่มีในสนักของเราเพราะปฏิบัติสมถะวิปัสนากันทุกวันถ้ามีอย่างนั้นมันก็เลวเกินไปเพราะมันเป็นมิสัยของสัตว์นรกเพื่อดูตัวอย่างท่งกับพีระกับนางสาธนีกับนางตาปันนา แต่ที่ผมพูดเนี่ยมาชินดานะเพราะว่าเป็นวิสัยรุว์นรกเพราะว่าท่านทั้งหมดนี่ลงนรกด้วยอาการอย่างนั้นหนึ่งติดในลาบสองติดในบริวารสามปากไรสี่ใจเสียแต่ยะขึ้นต้นกันจริงๆเพราะว่าใจเสียเวลานั้นวิสัยอรหันยังมีอยู่มีพระอรหัน์อยู่มาก แต่ก็ตนเองไม่สนใจทำแต่เพียงโลกีวิสัยกล่าวคือศึกษาได้เพียงปริยัติแล้วก็ดัดแปลงปธรทมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าติดในลาบติดในคำสรรเสริญมีอารมณ์อิจฉาทุสิยาบรรดาพระที่มีความดีขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระลาหน์กล่าวปรามาตพระอระหน ปัจจัยเช่นนี้นั้นเป็นปัจจัยของเวจีมหานรกบรรดาพิสุทธิสมณีทั้งหลายรับฟังไว้แล้วก็จำไว้ด้วยช่วยตักเตือนบรรดาเพื่อนๆกันแต่เห็นว่าจะทำม,มีอาการอย่างนั้นปรากฏขึ้นเมื่อตกนรกไปแล้วสิ้นหนึ่งพุทธันดรก็ปรากฏว่าท่านกับวิละไว้ไม่แนวเวจีทั้งหมด ขึ้นมาเกิดในศาสนาองค์ะอ,องคงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาวันหนึ่งบรรดาลูกชาประมงเล่นกันพอหายเหนื่อยก็แหไปทอดเธอก็ติดแหขึ้นมาเกรดเป็นทองบรรดาพ่อแม่คนดีใจคิดว่าลูกชายของเรานี่ออกหาปลาครั้งแรกก็ได้ปลาเกล็ดเป็นสีทองถ้าปลาสีทองนี่คงจะมีราคามาก าเราไปให้คนอื่นเขาจะกดราคาโคนเจตถวายพระราชาแล้วก็ประเชตวันนี้พระราชาเนี่ต้องมีนามว่าพระเจ้าพิมิสารเป็นอนุว่าไปถวายพระราชา,าพระราชาไม่ได้ทราบแล้วที่ได้พาก็สงสัยว่าปลาตัวนี้สวยจริงๆแต่อ้าปากไม่ได้ปากเหม่นครุ่งเหมือนอุจาละลกระลบอบอวนไปหมด ยิงคิดว่าคนอื่นคงไม่รู้นอกจากองค์สมเด็จพระบรมสุคตจยงได้นำปลาตัวนี้ชี้กรวิละไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหารแล้วกราบทูลถามองค์สมเด็จพระยิตมานว่าพันตรีพระกวาฆ่าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า พระเหตุใดปรานี้จังมีสีเหมือนทองคําและว,ว่าพู้เห็ดไรจะมีกลิ่นปากเหมือนพุ่งออกตลบแบบนี้ให้เวลาอาปากองสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าจียงได้มีพระพุทธดีตากาตัดว่ามามหาราชขอถวายพระพ,พรับมหาบพิษพระราชสมภารปรานี้ชื่อว่ากัปิละพิโค เป็นผู้สูตรคือทรงพระธรรมวินยัยมีบริวารมากในธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีนามว่าพระพุทธกสกผู้ความทยานอยากในลาบครอบงำดาบริพาสพิสุผู้ไม่ถือคำของตนที่เรียกว่ามีความ อยากทะเยอทยานในลาบเสการะอยากได้ลาบมากแล้วก็ด่าปริาพาชบรรดาพิสุที่ไม่เชื่อความฟังตนที่ว่าตน,นเป็นคนรู้ตน,นเป็นคนพิเศษ <c oughs> ไม่มีใครดีเท่าตนได้พูดอะไรตนจะต้องเชื่อทำลายพระศา,าสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสกให้เสื่อมทรามลง นี่จําให้ดีในเวลาท่านทั่งหลนะอย่าเมาในลาบเสการะแล้วก็อย่าท่านนงตนว่าเป็นผู้วิเศษเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมาโลกาเชษจงตัดความเมาในลาบตัดความเมาในยศตัดความเมาในคำบรรเสริญตัดความเมาในกามสุข อันนี้มันปรากฏชัดเราสังเกตกันได้ง่ายดูใจของเราดูจริยาของเราถ้าเราทําอะไรขึ้นมาแล้วถ้าเป็นที่ไม่ถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องทําตามจริยาในพุทธศาสนาใครเขาตักเตือนก็ต้องเชื่อฟังยับยั้งในาการกระทําของตนมิเช่นั้น,นผลก็คือจะได้อย่างท่านกัปปิลาพิโก แล้วองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัต่อไปว่าเขาก็ไปเกิดในเวจีมหานรกติกรรมนั้นบัดนี้เกิดเป็นปลาด้วยเสียแทงผลของกรรมก็เพราะว่าเธอบอกพระพุทธวจนะกล่าวคำสรรเสริญพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าสิ่งการนานนี่ที่มียิงได้อัตภาพมีสีเกล็ดของตัวนเหมือนทองคำ มีผลที่การสอนทำด้วยเจตนาดีในวาระแรกเป็นผลให้เธอมีเกล็ดเป็นทองคำสวยมีคนบอกทำนะจะมีรูปร่างสวยในชาติหน้าแต่เพราะความระยำที่ทำลายพระพุทธศาสนาคือเมาในลาบเมาในคำเดินเสริญเมาในบริวาร มีจิตอิจฉาฤิสิยาบรรดาพระสมทัหลายที่เข้ามาตักเตือนด่าว่าททัหลายเหล่านั้นจึงมีปากเหม็นกลิ่นเหม็นเมือนอุจาระาพระองค์สมเด็จพระมหาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงมีพระพุทธดีกาจัดต่อไปว่าพระมหาบพ,พิษอาตมาจะให้ปลานี้โคจะเอาไหม ราชาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าต้องการพระพุทธเจ้าข่าลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่ากปิละดูก่อนปลาเจ้าชื่อว่ากปิละใช่ไหมพระราก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าใช่พระพุทธเจ้าข่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสถามว่าเจ้ามาจากไหน พระรายก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้ามาจากเอเวจีมหานรกพระเจ้าค่าพระศาสดาจึงถามว่าพระโสธนะพี่ชายของเจ้าไปไหนพระรายก็ตอบว่าพระโสทนะมีชายไปบริณนิพพานแล้วพระเจ้าค่าสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัสถามต่อไปว่ากนางสาธนีมารดาของเจ้าเวลานี้ไปไหน ปลาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้อยู่ในเ,เวจีมหานรกพ,พระพุทธเจ้าค่ะพระศาสดาสทรงตรัสถามว่านางตาปนาณ้องสาวของเจ้าไปไหนปลาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเกิดอยู่ในเ,เวจีมหานรกพ,พระเจ้าค่าพระศาสดาสทรงตรัสถามว่าบัดนี้เจ้าจะไปไหน ราชีกะวีระก,ก็กราบทูลองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าพันตีพระกวาฆาต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาผู้เจริญพระผู้เดียวค่ะถ้าพระพุทธเ,เจ้าตายจากที่ปลาไปความเป็นปลาแล้วก็จะต้องลงกลับลงไปสัวเวทีมหาน,นุกดังเดิมเมื่อกล่าวดังนั้นแล้วอาศัยความร้อนใจครอบงำในจิตคิดว่าเราไม่น่าจะเลวอย่างนี้ อาศัยความกลุ้มใจเอาจริงเอาศีรษะฟาดเหลือทำการละตายแล้วในทันทีทันทีทันใดเมื่อตายแล้วก็กลับไปเกิดในนรกใหม่มหาชนนั้นหลายได้ฟังก็สะด,ดใจอย่างยิ่งนี่แหละบรรดาท่านพิสุดสมณรทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมารับฟังเรื่องราวข้าเวจีมหานรกก็จึงจำไว้ด้วยช่วยกันจำ หากว่าท่านมีลูกท่านมีหลานที่เขาตั้งใจจะบวชในพระพุทธศาสนาก็ขอให้เขาบวชได้ศรัทธาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เห็นว่าใจของเขาถ้าจะไม่ดีจริงๆแล้วก็ย้ายเขาบวชในพระพุทธศาสนาเลยเป็นภัยใหญ่เพราะว่าการบวชนี้ถ้ากำลังใจเสียแล้วก็โทษมันหนัก ชาวบ้านค้นด่ากันตั้งร้อยครั้งครั้งพันครั้งเขาไม่ตกเอเวจีมหานรกแต่พระด่าพระเนลงเอเวจีมหานรกพระอิชาริสยาพระพระมัมเนเมาในลาบเสการะคือร่โลภมากอยากได้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมความจรงิงเขาให้แต่ก็ให้โดยชอบธรมแล้วสอนทมเขา เมื่อก็ให้แล้วมันโดยชอบทำแต่ว่าจิตใจของท่านเกิดกำเริบไม่ชอบทำเห็นว่าลาบสก,การะมากจึงท่านนงตนว่าตนเป็นผู้วิเศษ,ษแล้วกลับดัดแปลงคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมชโลกประเชศไม่ดัดแปลงก็ไม่ได้รู้ว่าเดียพระทั้งหลายท่านหาว่าลบมากแต่เขารู้ว่าโลบมันก็อย่าเสียคนก็จำเป็นที่จะต้องดัดแปลงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล นี่เป็นอันว่าหนึ่งความโลภเป็นปัจจัยให้ท่านกปิละลงอเวจีและมาเกิดเป็นปลาปากเหม็นแล้วกลับลงอเวจีใหม่รายการที่สองความเมาในศักดิ์ศรีรายการที่สามความอิจฉายดุสยาที่จิตมีดาบรรดาพระทั้งหลายที่ตักเตือนด้วยดีเป็นอันว่าท่านผู้นี้ต้องลงอเวจีเป็นวาระที่สองอรบรรดาท่านทั้งหลาย เรื่องนี้ก็กล่าวย้ำกันเพระนาวินัยมีแล้วแต่ว่านี่มันเรื่องของไตรโฟมจำเป็นต้องมาเล่าใหม่เข้าใจว่าที่พูดไว้นวินัยบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้จึงขอมาซ้ำใหม่เพื่อความเข้าใจของท่านและขอทุกท่านจงเป็นผู้รักษาพราะธรรมวินัยหมไว้ถ้าจิตใจของท่านยังห่าง บรารมีสิบยังห่างจรณะสิบห้านี่ความจริงผมว่ามีอยู่นะที่ห่างจรณะสิบห้ายังมั่วตัวอยู่ในความโลภโมโทสันถ้าใจของท่านเป็นอย่างนั้นแล้วก็พยายามระง,งับใจเขาไว้ยังไงยังไงอดทนเขาไว้ถ้าทนไม่ไหวก็สิกออกไปให้จากเขตพระพุทธศาสนาถึงแม้ว่ในใ็นภาษาก็ไม่เป็นายสิกได้ นี่ฉะนั้นแล้วก็จิตใจของท่านเมื่อมันไม่ดีเวลาตายไปก็ดูตัวอย่างท่านกบพิละกนางสาธนีตาปนาเป็นต้นอาลบ,บันดาท่านสาวกอโองค์สมเด็จพระทศพลเวลานี้การเวลาที่จะคุยกันก็หมดแล้วเรื่องข้เอเวจีมหานรกวันหลังฟังใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอยุตติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี